คุณกำลังฟังพอดแคสต์ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
ไอ้การเอาไปซึ่งอวัยวะอย่างผิดกฎหมายอะค่ะ หลักของตัวพระราชบัญญัติปราบปรามการค้ามนุษย์อะค่ะ ต้องมีหลักอะไรคะ กี่ข้อถึงจะเข้าการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้คะ
เอ่อสององค์ประกอบครับ
อ่า ข้อแรกคืออะไรคะ
ข้อแรกคือการกระทำการใดๆเนี่ยครับให้ได้มาซึ่งตัวตัวของมนุษย์ก่อนเนี่ยครับ
อือฮึ
โดยที่เขาไม่ได้ยินยอมเนี่ยครับเป็นองค์ประกอบแรกครับส่วนองค์ประกอบที่สองคือได้ตัดอวัยวะเขาออกไปแล้วแล้วก็เพื่อครับแล้วก็เพื่อการค้า
ออกไป ออกจากเนื้อตัวร่างกายเขา เพื่อการค้าอ๋อนั้น
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าการที่จะเข้าองค์ประกอบความผิดของตามพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์อะค่ะ ในเรื่องของการเอาไปซึ่งอวัยวะอย่างผิดกฎหมายเนี่ย ก็จะมีหลักอยู่สองข้อ คือหนึ่งเป็นเรื่องของ
การกระทำการโดยประการใดๆเพื่อให้ได้ตัวเหยื่อเนี่ยครับ
อือฮึ
ไปโดยไม่ชอบคือเหยื่อไม่ยินยอม
อ่าก็คือหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
นั่นหมายความว่าเขามาบังคับไปลักพาตัวไปหรืออะไรก็แล้วแต่คือแต่บุคคลผู้นั้นนะคะไม่ยินยอมนะกับสองเนี่ยได้กัได้ตัด
ครับ ครับเอาอวัยวะไปเพื่อประโยชน์เพื่อการค้าไปแล้วครับ
เอา อวัยวะของเขาไป อืม โอเค เพราะฉะนั้นถ้าท่านรองอะค่ะ ท่านรองแม็กพูดถึงหลักในการที่จะเข้าประเด็นความผิดนี้ ถ้าเราคิดง่ายๆตามเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าอาจจะมีการลักพาตัวไป
ใช่ครับ
วางยาสลบไป
ครับ
ในการเอาไปเพื่อไปผ่า
ครับ อ่าผ่าผ่าตัดเอาอวัยวะออกครับ
แล้วอย่างนี้จะพิสูจน์ได้ยังไงในเมื่อในในการลักษณะอะค่ะการวางยาสลบเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำตื่นมาก็อาจจะแบบ
ก็ว่าครับ
ว่ามันหายไปหรือเขาอาจจะบอกว่าให้คุณป่วยหรือเปล่าเราเลยผ่าตัดให้คุณแต่ว่ามันหายไปอะไรเงี้ยเราจะรู้ได้ไง
มันมันต้องมีเหตุและผลครับว่าเขามาอยู่ที่จุดนี้ได้อย่างไรเพราะเขาไม่ได้ประสงค์มาที่สถานที่แห่งนี้หลังจากตื่นมาครับเขาอาจจะยังไม่รู้สึกถึงความผิดปกติของการที่อวัยวะหายแต่พอวันหนึ่งนี่เขาเจ็บป่วยแล้วตรวจพบว่ามันหายครับมันก็จะเข้าองค์ประกอบที่เนี่ยแหละครับเขาถูกพาตัวมาในในในสิ่งที่เขาไม่ได้ยินยอมที่จะมาแล้วเขาก็ถูกตัดอวัยวะออกครับ
อ่า มันเคยมันเคยมีลักษณะของการที่ว่าเต็มใจ ถ้าเต็มใจมันก็ไม่เข้าตัวพระราชบัญญัตินี้ไม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าเต็มใจ
แล้วอันนี้ต้องไปบังคับใช้กับกฎหมายทำในส่วนไหนท่านรอง
เต็มใจใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เต็มใจเต็มใจถ้าไม่ใช่เพื่อขายครับก็ส่วนใหญ่เต็มใจเนี่ยเขาใช้กับพ่อแม่ตัวเองอยู่แล้ว
ลูก
ครับ
ในการที่จะแบบเสียสละปอดข้างหนึ่ง
รักษา ครับ ใช่
ไตไตข้างหนึ่งปอดไม่ได้
ไป ปอดไม่ได้ครับตายเลยครับ
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.